เท่าไหร่ครับ อ่ะนี่ครับนี่จ้ะ นะโมตัสสะมะอาอุนะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะมะอาอุ ขอให้พยานอันตรายต่างๆอย่าได้มาก้ำกายข้าพเจ้า ด้วยเถิดสาธุสาธุ ผม YouTube ช่องนักบุญพาชิม เมื่อกี้นี้ผมก็ได้ตัวบะหมี่เกี๊ยวมาแล้ว ก็นักบุญพาชิมก็ เดินทางล่อนเล่พเนจรมาครับตาม อัตยภาพ ครับ ก็คาถาที่สวดไปเมื่อกี้นี้ก็เป็น คาถาป้องกันภัย คาถาขอพร จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระคุณบิดามารดาให้ช่วยปกปักรักษาครับ ก็เมื่อกี้เดินไปพอดีบะหมี่เกี๊ยวเขาหมดแล้วก็เป็นบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงอะไรประมาณนี้ ก็ ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนปู่เจ้าครับผม ก็เดินทางมาซื้อบะหมี่เกี๊ยวที่ถนนปู่เจ้าครับ บะหมี่เกี๊ยวเจ้านี้เขาอร่อยก็ได้มาแล้วครับ ก็ใกล้เวลาที่ คือเวลานี้มันก็เป็นเวลาใกล้เคอร์ฟิวครับ มันก็จะลำบากหน่อย นักบุญพาชิมก็ว่าจะแวะพาชิมอาหารหรือพากินอยู่เมื่อกี้เนี่ย แต่ พอดีของเขาหมดเลยครับ แต่เกี๊ยวเกี๊ยวเจ้านี้เขาอร่อย ครับ ก็คลิปคลิปนี้ ก็ น้องคนนั้นคอมเมนต์มาใน คอมเมนต์ของช่องนะครับ ก็เดี๋ยวผม จะพูดรายละเอียดถึง ถึงตัวก็คือ คดีของน้องชมพู่ครับ คดีของน้องชมพู่เนี่ย ต้องเข้าใจด้วยว่า คดีเด็กหญิงวัยสามขวบ หายออกไปจากบ้าน สี่วันนะครับ พ่อแม่ ชาวบ้าน แล้วก็เจ้าหน้าที่ออกตามหา ไปพบร่างของน้องบนภูเหล็กไฟครับ น้องเสียชีวิตแล้ว ก็เจ้าหน้าที่ก็รวบรวมพยานหลักฐานต่างๆบนภูเหล็กไฟ แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐาน จาก จุดที่น้องหายก็คือในหมู่บ้านแล้วก็สืบสวนสอบสวน จากผู้ต้องสงสัยแล้วก็ชาวบ้าน ที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างๆจนมาถึง ไล่ไปจากพยานหลักฐานทั้งหมด รวมมาจนเป็นการที่ เจ้าหน้าที่ ได้เก็บหลักฐานหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นคือเจ้าหน้าที่ก็ ไม่ได้เปิดเผยหลักฐานบางอย่าง ที่เจ้าหน้าที่เจอในที่เกิดเหตุ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ กัน ผู้กระทำผิดเนี่ย ไหวตัวทัน ก็เลยไม่ได้เปิดเผยข้อมูลบางข้อมูลอะไรประมาณนี้ครับ ก็จากการสืบสวนสอบสวนเนี่ย ประเด็นของ ข้อมูลเนี่ย มันก็จะมีอยู่ว่าตั้งแต่เจ้าหน้าที่ หาหลักฐานพยานหลักฐานตั้งแต่เริ่มแรก แล้วก็คือ จากความเป็นจริงในพื้นที่เกิดเหตุเนี่ย มันก็สืบสวนสอบสวนยาก เพราะว่าตั้งแต่น้องชมพู่หายไปจากบ้านสี่วัน จากไทม์ไลน์ที่อยู่กับพี่สาว น้องสดิ้ง ก็ หายออกไปเนี่ย เวลา เก้าโมงสิบเอ็ด เก้าโมงสี่สิบนาทีที่หายไป แต่เก้าโมงสิบเอ็ดนาทีน้อง น้องชมพู่เนี่ย ยังดูคลิปการ์ตูนอยู่ แต่เก้าโมงสี่สิบนาทีนี้น้องหายไปแล้ว จากไทม์ไลน์ที่ตำรวจจำลองจำลองเหตุการณ์แล้วก็จำลอง จากคนในหมู่บ้านไปหา ก็คือภาพรวมทั้งหมดตอนนี้ เจ้าหน้าที่เนี่ย ได้เก็บพยานหลักฐานแล้วก็ ดี เอ็น เอ ต่างๆไว้แล้ว แล้วก็มันจะมีเส้นผมที่ตกอยู่ในพื้นที่เกิดเหตุ แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้คลายข้อสงสัยต่างๆเส้นผมที่ตกในพื้นที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ก็ได้นำ ไปตรวจพิสูจน์แล้วก็รอผลครับ เพราะว่าต้องเข้าใจด้วยว่าตอนที่น้องชมพู่หายไปเนี่ย คือ น้องสดิ้งเนี่ยพี่สาวก็ได้ไปแจ้งชาวบ้านละแวกนั้นแล้วก็หาแล้วก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน ครับไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านเสร็จปุ๊บผู้ใหญ่บ้านก็ บอกให้ชาวบ้านช่วยตามหา มันก็เลยกลายเป็นว่าคือบอกปากต่อต่อปากกันก็มีหมู่บ้านกกตูมที่อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านกกอกเนี่ยก็มาช่วยหาด้วยชาวบ้านที่ไปช่วยหาน้องชมพู่ที่ขึ้นไปบนเขาก็จำนวนทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดคนครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดคนทั้งหมด ก็ไปหา แต่พยานหลักฐานที่ตำรวจได้มาคือคดีนี้มันไม่ใช่ง่ายไม่ใช่ง่ายเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าหนึ่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย ลงมาในพื้นที่ เพราะว่า ตัวชาวบ้าน เริ่มต้นหาน้องชมพู่ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดแล้วแล้วก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ คือหลักฐานบางอย่างมันหายไป กับไทม์ไลน์เวลาที่มันเกิดขึ้นมันก็หายไปด้วย เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ย ได้ไปเก็บหลักฐานมันก็จะมีหลักฐานของชาวบ้านปะปนอยู่ด้วย มันจะเป็นเรื่องยากก็คือตอน ตอนไป ค้นหาน้องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสวนยางเอง ไม่ว่าจะเป็นบนภูเหล็กไฟเองหรือพื้นที่โดยรอบเนี่ย มันก็จะมีวัตถุพยานที่ เป็นอย่างเส้นผมหรือขนของชาวบ้านที่ไปช่วยกันหา แล้วก็ถ้า เป็นไปตามที่ตำรวจคาดไว้ว่า ผู้ต้องสงสัยหรือผู้กระทำผิดเนี่ย ได้ขึ้นไปพยายามทำลาย หรือเก็บหลักฐาน ตัวเสื้อกล้ามสีขาวของน้องไปเนี่ย ถอดออกไปหรือเอาไปด้วยเนี่ย ก็มันเป็นเรื่องที่ยาก ที่ตำรวจจะตามตัวหรือตามอะไรต่างๆ มันก็เป็นเรื่องยาก เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เองก็ไม่ได้คลายข้อสงสัยบางเรื่อง ที่เป็นข้อสงสัย อย่างการสืบสวนสอบสวนเนี่ยเจ้าที่ก็ต้องวางเรื่องเพศไว้ อันที่สองก็มาวางเป็นเรื่องความขัดแย้งในครอบครัว หรือเป็นเรื่องทรัพย์สมบัติที่พ่อแม่แบ่งให้อะไรประมาณนี้คือเจ้าที่ก็ ไม่ได้วางไว้เรื่องเดียวคือวางไว้หลายเรื่อง เพื่อป้องกัน สืบสวนสอบสืบสอบสวนเนี่ย ให้ชี้ไปหลายจุดอะไรประมาณนี้ แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ย ก็รวมสภากำลังลงมาช่วยสืบสวนสอบสวนเนี่ย เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ว่าจะเป็น นครบาลกองปราบ ที่ลงมาจาก นครบาล แล้วก็เจ้าหน้าที่จชด ภาคสี่ตรภาคสี่แล้วก็ตรสภกกตูมเนี่ย ก็รวมกันก็หลายสิบชีวิตครับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เป็น คือรวมกันมาหาพยานหลักฐานเพราะว่าคดีนี้ ค่อนข้างจะเป็นปริศนา การตามหา พยานหลักฐาน ที่จะบ่งชี้ถึงผู้กระทำผิดเนี่ยมันยาก เพราะว่าหนึ่งน้องหายไปสี่วัน แล้วที่ที่ที่ร่างของน้องขึ้นไปอยู่ก็เป็นภูเขา เป็นภูเขา ภูเหล็กไฟเนี่ยมันออกได้หลายทิศทางและมันจึงเป็นเรื่องยากที่ตำรวจสืบสวนสอบสวน ระยะเวลาสืบสวนสอบสวนของตำรวจยาวนานมาถึง ปาเข้าไปยี่สิบกว่าวันแล้ว เกือบจะเป็นเดือนแล้ว แต่พยานหลักฐานที่ตำรวจหาก็ยังหาเพิ่มเติมอยู่แสดงว่า เป้าที่ตำรวจก็ยังชี้เลยไม่ได้ ต่อให้มี ดี เอ็น เอ แต่ ดี เอ็น เอ นั้นมันมีจำนวนมากเพราะว่ามันมี ดี เอ็น เอ ของชาวบ้านปนไปอยู่ด้วย ในจุดที่เกิดเหตุแต่ละจุดเพราะว่าชาวบ้านได้ออกไปหา ไปหาน้องชมพู่ด้วย อะไรประมาณนี้แต่ตำรวจก็ได้สืบล็อกเวลาจาก ที่ ยายที่อยู่ใกล้บ้านคือห่างจากบ้านน้องชมพู่หกสิบเมตรเนี่ย ได้ไปเอ่อเห็นน้องชมพู่อ่าแกอ้างว่านะครับ คุณยาย แกอ้างว่าแกไปเห็นน้องชมพู่เล่น กองทรายอยู่ แล้วก็มีไทม์ไลน์ที่เป็นรอยเท้าอะไร ที่เข้าไปในสวนยาง ครับ มันก็เลยกลายเป็นว่า น้อง ชมพู่เนี่ย อาจจะไปที่ ผ่านสวนยางอะไรประมาณนี้ มันก็เลยเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างพูดได้ยาก แล้วก็ตัวประเด็นสำคัญเนี่ย ของ น้องชมพู่
พี่ขอเศษสิบบาทดิ
เอาเอา เอา เอา อ่า น้องเขามาขอตังค์ให้ไป ทีนี้ จากไทม์ไลน์ที่มันเกิดขึ้น ที่ น้องชมพู่หายไป ก็ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่สืบสวนสอบสวน ก็ต้องหาพยานหลักฐาน ที่มันเพียงพอ มันเพียงพอต่อการทำคดีอะไรต่างๆ โดยเฉพาะการทำคดีเนี่ย มันต้องใช้ความรอบคอบและรัดกุมและพยานหลักฐานก็แน่นหนา เพราะว่าการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะไปชี้เป้าคนผิดเลยมันเป็นไปไม่ได้ อ่ามันเป็นไปไม่ได้ แล้วก็มันยากที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย จะหาพยานหลักฐานที่มันเกิดขึ้นหลายๆเรื่อง แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เนี่ย ก็ไม่ได้ปักใจเชื่อว่า ผู้ต้องสงสัยเนี่ย จะไม่ได้อยู่ในเขตพื้นที่แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจยังเข้าใจอยู่ว่า ผู้ต้องสงสัยเนี่ย จะยังอยู่ในพื้นที่อยู่ แต่มันไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะ ไปจับผู้กระทำผิดอะไรประมาณนี้ ก็คือหลักฐานต้องแน่นหนาแล้วก็ไทม์ไลน์ของเวลาต้องได้ด้วยอะไรต่างๆ แล้วก็จากพยานหลักฐานที่มันเกิดขึ้น เจ้าหน้าที่ก็ต้องแน่ใจว่า พยานหลักฐานที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมัดตัว คนร้ายได้อะไรประมาณนี้ ต้องเข้าใจด้วยว่าการลงพื้นที่ของเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็คือลงพื้นที่ทุกวัน แต่พยานหลักฐานที่ได้มามันอาจจะสเปะสปะเพราะว่ามันมันเป็นภูเขา แล้วอย่างพวก ที่ไปได้กล่องนมขวดเบียร์หรือเครื่องดื่มชูกำลังหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันอาจจะ เป็นว่า เป็นของชาวบ้านหรือคนที่ไปหาของป่า อ่าแต่เจ้าหน้าที่ก็ เก็บชนิดที่ว่าปูพรม ปูพรมมา ก็ต้องรอผลพิสูจน์หลักฐานที่เป็นนิติวิทยาศาสตร์จากเส้นผม ที่อยู่รอบๆบริเวณของ ร่างน้องชมพู่นะครับ บริเวณที่เกิดเหตุ เพราะว่าเส้นผมพวกนี้ จะเป็นตัวบ่งชี้ก็ได้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ ก็ยังไม่มีใครไปเจอศพน้องชมพู่แต่เส้นผมนี้จะระบุได้ว่าใครเป็นผู้ที่ อยู่ใกล้กับน้องหามีเส้นผม ที่จำนวนนั้นอยู่มากและเป็นของคนคนเดียวเนี่ยคนคนนั้นอาจจะเป็นคนกระทำผิด ดังนั้นทางเจ้าที่จึง ไม่ได้บ่งชี้เหตุผลใดว่าการหายไปของน้องเนี่ย มันเกิดด้วยเรื่องอะไร บทสรุปเราต้องตามต่อครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็พยายามหาหลักฐานและจุดบ่งชี้ ที่จะหาตัวผู้กระทำผิดให้ได้ เพราะว่าการที่น้องขึ้นไปเนี่ย มันคงจะเดินขึ้นไปเองไม่ได้ จะต้องมีคนพาไปและเกิดอะไรขึ้นบางอย่าง ตำรวจก็ได้สันนิษฐาน แล้วก็วางแผนสืบสวนสอบสวนอย่างรัดกุม แต่การการที่เข้าไปในพื้นที่เนี่ย เขตของพื้นที่เนี่ยมันเป็นเขตที่ สุ่มเสี่ยงกับ หลักฐานจะเลือนหายไป และก็ยากลำบากกับการแกะรอย นี่มันเป็นจึงเป็นเรื่องสำคัญที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ต้องทำการบ้านอย่างหนัก ดังนั้น ผู้คนในสังคม ก็ช่วยเหลือกัน เอาใจช่วยเจ้าที่ตำรวจ ให้สืบสวนสอบสวนและเจอพยานหลักฐานที่สำคัญสามารถมัดตัวผู้กระทำผิดให้ได้ นะโมพุทธายะสาสุมังขอให้ความโชคดีและความดวงดี จงบังเกิดกับตัวท่านทั้งหลายที่ทำดีจงทำดีจงทำดีสาธุ ครับ นักบุญพาชิมก็ได้ไปแล้ว บะหมี่เกี๊ยวครับ ขอขอบคุณท่านที่กด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ นักบุญพาชิมครับผมขอบพระคุณมากครับ